คือผมมาเรื่องผมมาจบไปแล้วผมมาใช้เหลี่ยมไถ่เงินมัน
แต่ว่าคนในแก๊งแต่ว่ามันอ่ะไม่จบกับคนในแก๊งเราไง
ไม่จบใช่มันมาละลานแค่นั้นเองแต่ผมมาจบแล้ว
กันก็ได้ ถ้าไม่จบก็พร้อมลั่น
ได้แม่งมา500,000แม่งอย่างโง่อ่ะคือแบบเรื่องทั้งเรื่องแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ได้ 500,000แล้ว เอาได้เสร็จแล้วก็มาเล่นต่อนะบ้าเปล่าวะ ไอเบลอยู่นั่นขับแบ็คเลย <laughs> อยู่นี่ขับรถกระปุก
<laughs> หาจริงเลย โคตรได้
เอ้รั่วจัดเลย
ขับรถยังเอ๋อ
หวังว่าเราจะคุยกันได้แบบสันตินะ
ขนาดเมื่อวานคุยมันเอ้ยเมื่อวานคุยมันยังจะเล่าผมอยู่
มันแม่กูว่ามันเดือดด่าคนในแก๊งมันกูเคยเจอคนในแก๊งคือตั้งแต่วันแรกอะที่เราที่แบบพี่รวมคนที่แลนด์อะแม่งก็มาจอแจละ เพราะฉะนั้นอะเดี๋ยวกู เกมพลิกโดนเด็กกดใช่ไหมไอสัตว์เดี๋ยวเจอกูหน่อยดิ กูชอบด้วยพวกกระทืบคนบ้า
มันบอก การจะกดเด็กแต่โดนเก็บกดเที่ยไม่รู้
ๆนั่นแหละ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  นี่ดิกูว่าไม่เท่าไหร่หรอกเจอถ้าเจอเราอะ
เดี๋ยวกูเองเลยเดี๋ยวกูเองเลยเฮียแม่งฉุนแล้วเฮียตอนนี้เราไม่ค่อยดีด้วยเฮีย
ใช้ฝีมือหาของเลยจบแค่นั้น
กูเดี๋ยวลื้อเลยเฮียเดี๋ยวลื้อเลยไหนวะแม่งไปไหนวะสัตว์ไม่เห็นเลย เชี่ยไหนวะ ไหนวะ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 
โหลมือถือมีทวิตใช่เปล่ามือถือมีทวิตใช่เปล่าใช้ดิใช้ดิเรียกดิ
ไหนวะไอ้สัตว์ไหนวะ เวลากูมาไอ้เฮียถึงเวลาไอ้เฮียให้กูล่าหน่อยไอ้เฮีย
เรียกดิ <laughs>
กูไอ้หนีหดเป็นตดแมวเลยไอ้สัตว์
ใครตามหาวะมีใครตามหาวะ ตามหามันหน่อยดิ
อยู่อ่ะผมมีเบอร์อยู่อ่ะให้ลั่นเลยวะ
ทวิตเนี่ยแหละน้องต้องเบอร์มาหลอก
ว่าถึงเวลาแม่งหายไอ้สัส
อยู่ปะ อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ไม่ใครรู้ไหมว่าเทเลโมมันคาตาเกมอ่ะ
มันไว้มัน อยู่โป๊กเกอร์ป่ะมึงลองไปเช็คโป๊กเกอร์ดิตอนแรกมันอยู่โป๊กเกอร์
เดี๋ยวไม่ต้องเช็คนี้อยู่นี่ให้มันอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวมันก็มาเชื่อดิ รอบที่แล้วมันยังแห่ขบวนขันหมากกันยังได้เลย
โว้ยสัตว์น้องกูมาไม่พบน้องกูลดโลไอ้เหี้ย
ครับ
เย่
ครับผม
เอาเข้าจริงแม่งหนีไอ้สัตว์
จริงจริงจริงพี่จริง ตีเลยป่ะตีเลยป่ะตีเลยป่ะหรือไงเอาตีเลยไหมหรือว่าไง
จริงครับพี่จริงครับ
ใจเย็นใจเย็นครับ
มันตีไม่ได้พี่มันตีไม่ได้
จัดเลยไหมครับ
ก็กูอยากตีเอ้ยมึงมานี่ดิไอหัวเฉียงมันนี่มามึงนี่มาคุยกับกูดิ
อีก 2 วันนะพี่มันตีได้
อะไรนะครับพี่
ใส่แต่ว่าเราใส่เลยเราเก่าไปพี่เปียก
มึงมานี่มึงมานี่มานี่มาคุยกับกูดิ
ครับพี่
อันนี้มึงไหวไหมไหวกับมันไหม
ครับไหวครับแล้วก็
คือถ้ามันด่ามึงด่าสู้ได้ไหมเนี่ย
วัดได้ครับ สู้ได้ครับ
ส่งมึงแม่งส่ง
โดนผมด่าดับอะครับ
มึงโคตรส่งมึงโคตรเหมือนไอ้กบอะ
กบไหนพี่
กบแล้วมันเฮดอะ
กบโดนต้มอ่ะ
กบโดนตบอ่ะ
อย่าเรียกว่าเปียกนะเรียกเปียกว่าเพลินพุงนะตัวเพลินพุง
อะไรนะครับพี่
ตัวเพลินพุงอันเนี้ย
ฮะ
เพลินพุงเพลินพุง
อะไรนะครับ เพลินพุง
เรียกไอ้เปียกว่าเพลินพุงนะ
เฮียกูไปเป็นลุงใครแล้วมะเนี่ยซวย
คืออะไรครับพี่
ลึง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 
<coughs>
ไอ้เชี่ยแม่งไปไหนวะไอ้เชี่ยแม่งถึงเวลาแม่งหายเว้ย เชี่ยแต่แม่ง
มามึงคิดว่ามันจะมาปะ
มันก็มา
มาแล้ว
สวัสดีครับพี่
โลครับ
ให้เปียกเดินงานเลย
ว่าไงครับ
ลงมาคุยกันได้ไหมครับ ลงมาคุยหนะครับลงมาคุยหน่อย อยากใช้ชีวิตแบบว่าง่ายๆโดยไม่ต้องแบบมีอะไรคอยขัดอ่ะ อ้าว คือว่าตอนนี้เนี่ยครับ ในแก๊งเรามีใครแบบว่ามาป่วนแก๊งผมปะ คอยแบบคอยชนแล้วมาด่าตอนจกปูนนะครับ
อะไรนะพี่
ขอแซ่บก่อน ครับได้ยินปะ
ได้ยิน
ไอหัวหลังตัวหลังอะ
ล้อมดิล้อมดิล้อมเลยล้อมเลย
ปากดำปากดำดึงกางเกงสูงๆอะ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ด่าแก๊งผมเหรอครับ
เขาไม่ได้ด่านะครับ
ทำมือเป็นรูปตัววายได้ไหมครับเวลาคุยกับผมอะ
ทำไมครับ
ก็ทำให้หน่อยครับ
ทำไม่เป็นเหรอครับ
มือเป็นรูปตัววายครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมไม่รู้เรื่องครับพี่
แล้วรู้เลยบ้างครับตัวเองกำลังจะโดนกระทืบนี่รู้ไหมครับ
โดนเรื่องอะไรครับ
อ๋อก็มาด่าแก๊งผมอะ ให้ผมทำอะไรให้ผมนิ่งเหรอ
เอาเขามาไล่ผมเขายังไล่ผมไม่ได้เลยอะคิดดูดิ
เอาทำไมครับทำไมผมจะได้ไม่ได้อะ ก็ดูด้วยครับดูจำนวนคนที่ยืนนะตอนนี้
โอ้โหผมก็แก๊งเล็กๆน้อยๆอ่ะยังจะเอาอีกเหรอ
เมื่อวานได้มา500,000วันนี้รู้สึกไม่พอใจอยากได้อีกอ่ะ
โอ้โหเอารวยเลยนะ
แก๊งสล็อตเท่ากันครับ
เท่ากันเดี๋ยวดูที่ยืนเนี่ยครับพี่
เอา
ไม่แล้วเรื่องที่มาชนรถหรือว่า มาแบบวุ่นวายที่จกปูนนี่คือยังไงครับอธิบายหน่อยได้ปะ
เอางี้ถ้าคนชนนี่ต้องไล่หมดทุกคนเลยครับพี่
อ๋อคือมึงจะบอกว่าทางแก๊งมึงชน
ไม่ใช่
ไม่นะพี่
มาซ้อมกันครับ
ตอบก่อน
มึงตอบไปตรงคำถามที่เวลากูคุยกับมึงอะ
ให้มันแคะจมูกก่อนคุยได้ไหมอึดอัดเสียงวะ
พี่ใจเย็นๆก่อนพี่ชาย
เอางี้ไอคนที่เรียกในวอไอคนที่คุยด้วยในวอเรียกมาตรงนี้ให้หมดได้ปะ
มึงเรียกมาได้ป่ะมึงหลบหน้าเลยวะ สับมึงอย่าหดเดี๋ยวเวลากูคุยได้แล้วอย่าหดไอ้เหี้ย
ตอบก่อนตีหน่อยนะพี่เปียก
เหมือนเต่าได้เวลาคุยกับกูอะ
ก็มีแค่5 คนนี่แหละพี่ชายเหลืออีกคนหนึ่งอ่ะ
ก็บอกให้เรียกมานี่ไง
อ๋อกำลังเรียกครับ
อ๋อคือ
กำลังมาครับกำลังมา
สรุปคือมีแค่5 คน
ใช่ครับมี5 คนอันนี้จริงๆเลยไม่พูดปนเลยตอนเนี้ย
ไม่ถามได้หน่อยได้ปะ ตอนเวลามึงไปจกปูนหรือว่ามึงคุยกับใครแก๊งอื่นเขาเรียกมึงว่าแก๊งป่ะเขาเรียกมึงว่าแก๊งหรือครอบครัว
แก๊งดิพี่โกดแก๊งไง
แก๊งโกดแก๊งครับ
โอ้กูนึกว่าครอบครัว
เอ้า มันมีแค่นี้อะพี่
ได้ผมเห็นในทวิตมีเยอะกว่านี้มีโพสทวิตอะ
โอ้ยที่ไหนครับ
โพสทวิตเราด้วยไม่ใช่เหรอตรงโปสเตอร์อาจจะกดอะไรเด็กอะไรมึงสไตล์เลยวะสไตล์พวกมึงอะ
เก่าจัดเลยเด็กทวิตเก่าจัดเลยเด็ก
อาจจะเป็นพวกปั่นนะพี่ว่าผมโดนมาหลายอันนี้เรา
อันนี้ไงเนี่ยตัวโพสเนี่ยตัวโพสเนี่ยยืนตัวโพสเนี่ย
เฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่อยู่นะ
เฮ้ยแล้วที่ขอ
พี่คนว่าพี่
ขอไปคุยครับขอไปคุย
เรื่องอะไรครับ
เขาก็เห็นพี่เขามาอันนี้ไง
ไม่ไปคุยเรื่องอะไรตอบไม่ตรงคำถามได้ปะ
ผมไม่อยากโดนกระทืบไงครับ
ทำไมสรุปเอาไงสรุปเอาไงเรื่องที่เราทำนี่เอาไงสรุป
500,000 ล้านนึง
โอ้ยเกินไปพี่
ไม่มีหรอกพี่ในตัวมีคนละ30,000 40,000อ่ะ
นั่นแหละ25 คนพอดีเลย
ไม่แล้วมึงกวนตีนไหมครับ
ไม่ได้ตีอะไรครับ
ไม่ได้กวนตีนเลยครับ
คือวันนี้กลับมา
เอางี้อยากมีปัญหาปะหรือไม่อยากมี
อยากครับ
เอางี้เดี๋ยวพวกมึงอะไปเขาเรียกว่าอะไรไปโกนหัวให้หมดแล้วเรากลับมา
เปลี่ยนกางเกงด้วย
ใส่กางเกงขาสั้นมาได้เออไป
โหเอางั้นเลยเหรอพี่
ไปเหี้ย
สั้นพี่
เหี้ยเวลาพี่กูสั่งไปดิเวลาพี่กูสั่ง
เอามึงขัดพี่กูอ่ะเอ้ย
ก็แบ่งกันเอาเอง
ไม่ขัดครับไม่ขัดครับ
ไม่ขัด
ก็ไปดิ
ไปดิ
ครับ
เที่ยวเวลาน้องๆกูสั่งอ่ะ
เดี๋ยวรอให้เวลา5 นาทีนะ
พี่กูสั่งแล้วมึงไปดิ
ได้ครับ
เร็วเร็วพี่กูสั่งก็รีบไป
ไป
เอา
ใจเย็นน้อง
เจน้องเจเจเจน้องเจเจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ห้ามน้องเราหน่อย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยเด็กมันตื่นเด็กมันตื่นใจเย็นเด็กมันตื่นไอ้เหี้ยอย่างนี้แหละ
ทิ้งเพื่อนเลยไหม
ไม่เป็นนึงนะมีปัญหากับพวกนี้จริงๆเหรอ กูจะบ้าไอ้เหี้ยโอ้ถ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอ
ออกรถไม่เกียร์ต่ำเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ให้ผมไปโกนหัวให้หมดใช่ไหมครับพี่ชาย
เอออยากจะโกนมาถามอีก
ภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะ
เชียบ
เกียร์ต่ำนะ
ไปดิไปดิไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูนี่มันบีบแต่นี่ไอ้เหี้ย
อย่าง
มันไปหาเรื่องอีกแก๊งหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ทำแบบนี้ได้นะแต่ว่ารีบๆด้วยนะรีบๆอัปเกรดตัวเองด้วยนะบอกก่อนไม่เอาแค่แบบแค่ปากด้วยน้อง
นี่หยิบกล้องมาถ่ายได้นะครับผม
เชี่ยแม่งแหลมชิบหายเลยแต่ละคน
เอา
เมื่อกี้มันมากัน4 คนใช่ปะแล้วก่อนหน้านี้
อยากจะกดเด็กแต่จะให้โดนเด็กกดนะพี่
นั่นแหละ ก่อนหน้านี้มันมีเยอะเหรอหรือว่า
มีเยอะ
เยอะนี่แบบ10 up เลยปะหรือเท่าๆเราเลยปะ
ประมาณ10 บวกพี่
โอ้แสดงว่า งั้นก็
ปากมันตอแหล
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
ขึ้นสล็อตเท่าไหร่อ่ะสล็อตแก๊งมันอ่ะ
ถูกไหมน่าจะเยอะปะ
25ป่ะ มีรถสวัสดิการด้วยเนี่ย25มั้ง
น่าจะครบแล้วน่าจะเต็มสล็อตแล้ว อ้าวดูมันโพสทวิต
โอ้โห
ไอ้โกนี่ไม่แน่ใช่ไหมพี่
โอ้โห
ใช้ได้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 
ใช้ได้
โอเคโอเคเอางี้เอางี้เอางี้เท่ากับว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่พี่ไปคุยสภามามันยังไม่มันไม่สามารถตีหรืออะไรได้ คือไม่อยากไปเล่นอะไรจุกจิก เดี๋ยวหลังวันที่14อ่ะเดี๋ยวมาหามันใหม่ แล้วก็มาคุยถึงก่อนเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมันหลูบปูนก็ชนรถมันไปก่อนเอาคืนแม่
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันใน drop 2 ทุ่มด้วยแล้วกัน แล้วก็เกาะ มีเดี๋ยวมีแจกเกาะ20แล้วก็ เอ้ยแจกเกาะคนละ30
โอเค
แจกเกาะคนละ30แล้วก็เพน20ทั้งหมด ก็ตรงนี้
AD เท่าไหร่
AD คนละ5 แจกไปเลย
โอเค
AD 5ทวนใหม่นะ AD 5เกาะ30เพน
20
เพน20เอ้ยเพนเอาแค่15พอ
โอเค
โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ผมบอก แต่ละคนผมอยากให้รีบอัปเกรดคือรีบมีของ โอเคปะเราจะได้สนุกด้วยกัน ตามนี้ ก็วันนี้แยกย้าย ก็พรุ่งนี้นี่นะ เจอกันใน airdrop นะพรุ่งนี้ไม่ต้องมารวมหรือว่าอะไร แต่ว่าเจอกันในลูก airdrop 2 ทุ่มใช่ไหม airdrop มัน2 ทุ่มใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน airdrop 2 ทุ่มครับตามนี้
ครับผม
ประมาณนี้
ครับ
ว่า
ครับผมเจอกันครับผม
ครับพี่
ว่ามีคำถาม
ถ้าแบบว่าระหว่างเนี้ยก่อนวันที่18อะไรนะพี่เกิดการปะทะคารมไงเนี่ย แบบแค่ด่าเฉยๆได้ไหมครับ
รู้สึกว่าตอนนี้เมื่อกี้ที่ถามคือ ถ้าจะกระทืบหรือตีอะไรกับมันอะต้องมี overlay นะ save ตัวเองกันด้วย โอเคไหม
ได้พี่สมมติด่าอย่างเดียวแบบ
ด่าได้เต็มที่เลยแล้วแต่เลย
การปะทะคารมหรือด่าได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบทั้งสองฝ่ายแทงกันน่ะน่าจะ 18M ตามจำนวน
โอ้โห
โอ้โห
ที่เป็นค่าปรับอ่ะ
เย้หลงฟาร์มหา
ไม่เอาให้คือพูดถึงลงลึกหน่อยแล้วกัน เรื่องกฎเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอย่าทำให้ตัวเองซวยกับแก๊งซวยนะกับแก๊งอื่นไม่เอาแบบนี้นะเว้ยเคปะกับแก๊งเนี้ยคือแบบพี่ก็พอรู้อย่างเงี้ยว่ามันอะไรยังไง แต่กับแก๊งอื่นหรืออะไรเงี้ยไม่คำพูดคำจาอย่างนี้นะกับแก๊งอื่นที่เรายังไม่รู้จักหรืออะไรเงี้ยไม่ใส่สูทแล้วทรงพลังนะเคปะมันเรายังไม่รู้เลเวลตัวเองกันด้วยเราต้องรู้เลเวลตัวเองก่อนด้วยเขาเรียกว่าอะไรรู้จุดยืนตัวเองกันก่อนตอนเนี้ยไม่มั่วนะถ้าจะเล่นก็กับโค้ชอะน่าจะพอน่าจะสเกลพอๆกันแหละถ้าดูจากการคุยกันอะไรเงี้ยแต่กับแก๊งอื่น อย่าเพิ่งไปหาเรื่องนะอย่าทำให้แบบเพื่อนลำบากฟาร์มกันก่อนมีของกันก่อนแล้ว เหนื่อยตอนแรกตอนหลังสนุกอยู่แล้ว ไปแยกย้ายเท่านี้เจอกันโอเคครับ
พี่ตั้มเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
2 ทุ่ม 2 ทุ่มนะพรุ่งนี้
พี่เปียกบอกว่าจบพี่ไม่จบ
ไม่พอ
มีก่อ100ตัวอันนี้ให้แจกน้องไปก่อนได้เลยไหม
แจกแล้วปะให้แจกแล้วปะ
เออแจกเลยก็ได้เอ้ยมึงบอกเลยบอกในวอลมาเอาเลยเออบอกเลย
ใครจะเอาของอ่ะ
เดี๋ยวแยกมาเอาเกาะจากผม3คนได้ไหม
เออเอาอย่างงี้พอให้ตั้มมาพอให้ตั้มมาเปียกอ่ะ
ได้ครับ
3932พอเอาให้ตั้มมา30ตัวเลย
ได้
แล้วก็ให้เปียก30เลยก็ได้3932โอเค
4377ครับ
พี่ไม่แจกให้หัวบ้านแต่ละบ้านไปแจก
ยืนแลนด์นี้ได้ไหมพี่
นั่นแหละรอถามอยู่
มันก็แต่ว่ามึงก็กิฟเหนื่อยอยู่ดีมันไม่ต่างกันหรอกแล้วแต่
แล้วก็
งั้นกิฟที่เดียวเลยนะกูไม่หัวบ้าน
ก่อนจากผม
เซตพรุ่งนี้ได้ไหม
เอออย่าไปใช้นะเซตพวกเนี้ยเหลืออะไรอ่ะใครเซตแล้วเซตทีเดียวนะอย่ามั่วซั่วเด้อ
ถ้าเซตคือเซตทีเดียวนะไม่แจก
พี่อย่ามั่วนะ
จะเอาอย่างไงคือจะให้วันนี้ทีเดียวหรือว่าจะให้แจกพรุ่งนี้
ไปแจกพรุ่งนี้ก่อนเล่นก็ได้จบ
พรุ่งนี้งั้น
เออไปแจกพรุ่งนี้ก่อนเล่นเออไปไม่แต่ว่ามึงต้องไปยัดหน้าตู้ถูกไหมไอ้มี
อะไรนะ
เออแจกพรุ่งนี้ก่อนเล่นอ่ะแจกกันก่อนนะ airdrop มันมีไป cooldown แค่5 นาทีคิดด้วยนะเออมันต้องแจกก่อนเออตามนั้น
โอเค
เข้าใจไหมไหนมิ
เข้าใจครับ
ยืนแลนนี้ได้ไหมพี่ที่ตอบ
ไม่เอาหรอกเราไปยืนอะไรเราดีกว่าปล่อยเออ
ปล่อยเหอะเฮียแก๊งมันไอ้นี่ครอบครัวเฮียมึงเรียกว่าครอบครัวได้ปะกูเห็นมึงเรียกมันแก๊งแล้วกูจะอ้วก
พี่ปลดล็อกรถได้ผม
แทงกูด้วยดิ
มึงนี่แม่งแบบ
มันขึ้นไม่ได้
ป่วยภาระสมชื่อเลยเฮีย
ป่วยอะไรเพื่อนพุง
พี่
ที่นี่มันขับแม็กลาเรนที่นี่ขับรถกระป๋องไอสัตว์เอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยที่นู่นเขาเล่นไอ้พี่ตั้มที่นู่นเขาเล่นแบบชนรถแล้วไอ้เหี้ยน่าเล่นจัดเลย
ยังไงวะ
ชนรถแล้ว EMP ไง
อ๋อ
เหี้ยเคลดีกับโจรเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยไปนี่กัน
เอ๊ะมันกดกระเข็มขัดตัวอะไรวะ
ก็บีไง
โง่
ไม่ได้รับไม่ได้อะ
มึงโง่ไง
บั๊กเปล่า
โง่พ่อ
ไม่งั้นก็มึงก็โง่
เออ
แล้วเรามีศพเราไปจกบุญได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้อยา
งั้นก็เดี๋ยว
ได้ได้ผมอนุญาต
อยาไอ้เหี้ยแต่มันโดนบั๊ก
บั๊กก็อะไรวะปกติ
ได้ได้
แต่ว่าถ้าเราจกอันนี้แล้วเรากินให้เพื่อนจกอันนี้ก็กินให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ผมอนุญาต
เอ้ยดีๆเพื่อนไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เมืองหลักแล้วก็จริงแต่แบบเราเล่นดีๆเพื่อน safe หน่อย
ไอ้นี่มึงสอนกูเหรอไอ้เพื่อน
โอ้ยมึงนี่ตัวเหี้ยเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็มันก้าวร้าวใส่กูไอ้เหี้ย เฮ้ยกูไปนั่งก้มใส่มันแน่ไอ้สัตว์ชื่อหลังกูแล้วมันเฮด
ไม่ใช่อย่างกูนี่กูชอบคำพูดมันเยอะจริงๆเลยนะพวกเหี้ยน่ะ
ไม่ใช่อย่างกู
ทำไมมันไปทำอะไรใครจะไปไล่ตามพวกมันอะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเราจะไปไล่อย่างเงี้ยเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นอะไรอะมึงคิดว่าแบบว่ามึงมีล่าค่าหัวเหรอไอ้บ้า
แม่งไปยันค่ายทหารเขาค่ายทหารไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอะไรของไอ้ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ได้เงินจากค่าปากฉลามอันนี้มาไปหารับของนี่ได้ปะตีวอลได้ปะ ไอ้เปียกเดี๋ยวไปรับไปเรเบลกันเดี๋ยวเราไปเรเบลกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยา
ทำไมอะ อะไร
ไม่ดีไม่พี่ก็เอาเงินที่ผมให้ไปรับด้วย
มันมึงฟังกูนะเงินเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวพอมันมีมันคืนอยู่แล้วน้องไม่คิดจะเยอะ
ไอ้เหี้ยโรงพยาบาลเดี๋ยวไปทางนั้นไอ้สัตว์ปะ
เรารุ่น โรงพยาบาลอะไรไม่เอา
โป๊เปล่าโป๊เปล่า
ไม่ถ้า STAR TOWN อะ STAR TOWN อะกูเล่นแต่ที่เนี่ยไม่เล่นไม่เอา
แหม
ได้คุยได้มา500,000ให้กูมา30,000
ไอ้ควายไม่ตั้งลง 200,000ไอ้เหี้ย
มันไม่แพงนี่ ไอ้เป๊กมันให้กูมา200,000จริง
เออเหี้ยมันเงินกูก็หมด
ไอ้เป๊กเนี่ยเพจเจ็ดแน่นอนเลย511072ทักไปดิ511072ทักไป
หี้
ทักยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
511072เดี๋ยวไปดูว่ามันใช้อะไรบ้าง